อันนี้คือดอก
ดาวกระจาย
ดาวกระจาย ไต้หวัน ที่ผึ้งชอบ ตอนนี้เรากำลังจะเก็บไปทำอะไรคะนี่ เอาไปปลูกที่บ้าน
ผึ้งเต็มเลย
แล้วก็มีผึ้งเต็มเลย
พูดจิมอย
เออ มันมาตอมมาน้ำหวานนี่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 เห็นไหมนี่
ใช่
นี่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 
ผึ้ง
ผึ้งโพรง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะ
เยอะเลยเยอะเลย
ผึ้งผึ้งผึ้ง ใช่
เห็นไหมเห็นไหม้
โอ ผึ้ง
โอ้มันชอบมากเลย
ดาวกระจาย
เต็มเลยข้างหน้า
ไต้หวัน จอดเก็บอยู่ข้างทาง มีผึ้งมาเต็มเลยนี่เห็นไหมคะนี่
โอ้เต็มเลยเต็มเลย นี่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 บินอยู่นี่
มาเอาน้ำหวาน
พี่แก๊บ
เอาน้ำหวานเกสร
เขามาน้ำหวานเกสรดอกไม้ไต้หวัน
เดี๋ยวป้าเอาดอกเขาช่วยให้ โอ้